รีวิวแบบบ้านๆ Mizuno alpha japan อย่างแรกเลย หนังไม่รู้ด้วยเทคโนโลยีอะไรนะครับ แต่มันฝืด ฝืดมาก แล้วก็นี่ Japan จะมีตรงนี้ พื้น ฝืดๆ ข้างในเนี่ยเป็นแผ่นคาร์บอน แต่ในเพจ Mizuno เขียนว่าเป็นแผ่นพลาสติกช่วยในการดีดตัวมันแข็งมากนะครับ ผมลองใช้แล้ว แล้วก็โครงตรงนี้สีฟ้าหรือใต้นี้ แต่กดไปก็นุ่มนะครับนี่นุ่มนุ่มกว่า Mizuno รุ่นอื่นๆเนี่ยมันเป็นเหมือนเจลเนี่ยตรงสีฟ้านี้ช่วยในการคืนพลังแล้วก็ช่วยให้ฝ่าเท้านุ่มขึ้น ผมก็ว่าโอเค แบบหนึ่งที่ไม่เหมือนเลยที่แปลกไปเลยคือปุ่ม ปุ่มสามเหลี่ยม แต่กระชับมั่นคงมาก อีกอันนึงตรงนี้ตั้งแต่เนี่ยครึ่งหน้าด้านด้านครึ่งด้านหลังนี้ไป มันเป็นเหมือนเอ่อพื้นเทคโนโลยีเดียวกันฝืดๆเลยฝืดๆสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็เหมือนที่ใส่มาเหมือน Neo สามแต่มันจะมีเนี่ยโครงโครงโครงของมันตรงนี้โครงเหมือนพยุงดันทรงไว้ไม่ให้เสียทรง แล้วก็ดันโครงขาเราไว้ เหมาะคนหน้ากว้างนะครับ เพราะว่าเท้าผมหน้ากว้างใส่ Neo สามได้สบาย ตัวนี้เหมือนเลยเหมือน Neo สามเลยแต่ผมชอบมากกว่าด้วยตอนนี้ เพราะว่ามันด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆของมันผมแปลกๆดี ผมชอบผมลองไปเล่นดูแล้ว แล้วมาดูกันครับ สนใจก็ลองดู